ผมอาจารย์ธนวัฒน์ธัญญาพัชเชกุลครับ
อาจารย์ธนวัฒน์ธัญพัฒน์ชัยกุล เป็นที่รู้จักกันในฉายาฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม จากประสบการณ์การดูฮวงจุ้ยมา สิบห้า ปี มีลูกศิษย์มากมายหลากหลายสาขาอาชีพ
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้รู้จักกันแล้วนะคะ ว่าฮวงจุ้ยในบ้านหรือว่าในสำนักงานเนี่ยเป็นยังไง วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยอีกสถานที่หนึ่งซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอยู่อาศัยกันเยอะมากเลยนั่นก็คือคอนโดมิเนียมนะคะ มาดูกันเลยดีกว่า แล้วก็มาพูดคุยกับอาจารย์ธนวัฒน์เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนวัฒน์
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่
สวัสดีครับท่าน
เจอกันอีก
ะ
ผู้ชมครับ
แล้วค่ะ
ค่ะก่อน
คุณผู้ชมเรียกร้องมาเยอะเลย
ใช่มากเลยค่ะ
ครับ
ก่อนก่อนอื่นนะคะจี้ก็อยากจะทราบนะคะว่า
ผลงานที่เด่นชัดได้แก่ ได้รับเชิญไปออกรายการบุษบาบานเช้าช่องห้า
คุณตั้งศาลพระภูมิที่บ้านของคุณเหมาะสมแล้วหรือยัง อาจารย์ธนวัฒน์จะมาจัดฮวงจุ้ยให้กับคุณ ในบุษบาบานเช้าจันทร์หน้า
และรายการทีวีอื่นๆอีกหลายรายการ และรวมไปถึงศิลปินดาราอีกมากมาย โดยเมื่อมีเวลาว่างจากการดูฮวงจุ้ย อาจารย์ก็เอามาช่วยคนที่มีรายได้น้อยแต่สนใจในศาสตร์ของฮวงจุ้ย โดยการจัดรายการสดจากที่บ้านถ่ายทอดสดบนเว็บไซต์ของตัวเอง และผ่านทางแฟนเพจของ เฟซบุ๊ก เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแนวคิด ชีวิตเปลี่ยน